สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกขึ้นฉ่ายหน้าฝน ปลูกยังไงไม่ให้เน่า เราจะมาดูขั้นตอนตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ จนโตเลยว่าดูแลยังไง ก่อนอื่นยกป้ายก่อน แคปหน้าจอสินค้าราคาย่อมเยาวจากข้างบนลงล่างเบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ แล้วก็แอดไลน์ยุพาลัยสองสี่เก้าเก้าพิมพ์ติดกันมาเลยนะคะ บางคนเอาเบอร์ป้ากิ๊กไปผูกไลน์บอกเข้าไลน์ไม่ได้ป้ากิ๊กไม่ได้เอาเบอร์ไปผูกไลน์เอาตรงนี้นะคะไลน์ต้องตรงนี้ที่เดียวอันนี้เอาไว้โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ สินค้าด้านหลัง มี อี เอ็ม เมล็ดทานตะวันเมล็ดผักชีเมล็ดผักบุ้งจีนกวางตุ้งดอกนอกเหนือจากนี้ก็ถามป้ากิ๊กก็แล้วกันนะคะ อ่าโอเค การปลูกขึ้นฉ่ายถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะคะก็จะก็จะค่อนข้างจะยากบอกตรงๆ เอฟ ซี หลายคนบอก ปีนี้ ปลูกขึ้นฉ่ายไม่ได้กินเลยเน่าหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นป้ากิ๊กก็เลยจะพามามาแนะนำพูดง่ายๆก็คือมาแนะนำ ครั้งแรกนะคะให้เราเพาะเมล็ดเนี่ย เพาะน้อยก็อาจจะใส่ในอันนี้ไม่อันนี้เป็นเป็นพีทมอสป้ากิ๊กเอาใส่มาไม่ใช่ดินเพาะนะ เราเอาดินเพาะใส่เกือบเต็มเลยค่ะแล้วใส่พีทมอสไปประมาณสักสองข้อนิ้วมือก็พอละหรือหนึ่งข้อนิ้วก็ได้ เพราะเราไม่ได้เลี้ยงนานนะคะเราเพาะให้เมล็ดเขางอกเฉยๆใส่ดินไปแล้วก็ใส่ดินใส่พีทมอสข้างบนเกือบเต็ม เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มก่อนที่จะโรยเมล็ดพอดีป้ากิ๊กไปหาเมล็ดพันธุ์ในซองไม่มีหมดเกลี้ยงต้องไปซื้อก่อนค่ะ ต้องที่จริงป้ากิ๊กไม่เคยขาดเลยนะพอดีมันหมดหมดจริงๆต้องซื้อติดตะกร้าไว้ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็โรยเมล็ดเขาแล้วก็เอา พอโรยเมล็ดเสร็จก็ฟอกกี้นะคะอย่าไปเอาสายยางอย่าไปเอาอย่างอื่นเพราะว่าเมล็ดจะกระเด็นกระจุยกระจายเอาฟอกกี้พ่นเบาๆจ๊อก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 แค่ให้เมล็ดเขาเคลือบติดกับหน้าดินดินเปียกอยู่แล้วเนาะ พอเคลือบติดเสร็จแล้ว ให้ใช้วิธีเพาะแบบควบแน่นค่ะ ของป้ากิ๊ก เพาะในเนี้ย เนี่ยคราวก่อนเพาะในนี้เต็มเลยนะคะแต่ต้องเจาะรูด้วยนะข้างล่างพอดีมันมี มีกระบะที่เป็นรูเล็กๆอ่ะสำเร็จรูปมาเนาะ ไม่ได้ยกมาเอาไปปลูกอย่างอื่นละ ก็ใส่ดินลงไปแล้วก็ ข้างบนก็เป็นพีทมอสอย่างนี้แหละพอ พอรดน้ำเสร็จโรยเมล็ดเสร็จนะป้ากิ๊กก็จะเอา ถุงดำ ใบใหญ่ๆถุงขยะที่เราซื้อมาใหม่ๆนะคะเราก็มาสวมเข้าไปเลย ป้ากิ๊กใช้วิธีสวมเข้าไปแล้วก็พับปากไว้ เนี่ยเหมือนกับควบแน่นนั่นแหละค่ะพับปากเข้าไว้ ไม่ให้ได้รับอากาศมากมาย คืออบเขาพูดง่ายๆเนาะ แต่ว่าป้ากิ๊กก็จะเปิดมารดน้ำวันละหนึ่งครั้งครั้งเดียวค่ะเพราะว่า เราควบแน่นเขาไว้ธรรมดาเนี่ยถ้าสมมติว่าดินยังชื้นยังแฉะก็ไม่ต้องฟอกกี้นะรดน้ำโดยใช้ฟอกกี้เบาๆแค่นั้นแหละ เพราะว่าเราสวมถุงดำนั้นมันเก็บความชื้นได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเปิดดูแล้ว มีความชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องรด ป้ากิ๊กก็จะเช็คของป้ากิ๊กทุกวันนั่นแหละ จนกว่า เมล็ดเขาจะงอกออกมานะคะ การงอกครั้งแรกเราจะเห็นเขาแตกออกมาขาวๆเหมือนเป็นเชื้อราค่ะ ขาวๆเป็นจุดเล็กๆๆๆๆๆนั่นแหละค่ะสัญญาณว่าเมล็ดเขา รากเขาจะออกมาแล้ว เราก็คอยดู ถ้าเขาแตกเป็นต้นอ่อนๆเล็กนิดเดียวให้ถอดถุงออกเลยค่ะ ถอดถุงออกเลยทีนี้ก็รับ รับอากาศรับแสงสว่างแต่ไม่ใช่แสงแดดนะ คลิปนี้จะอธิบายจนเข้าใจนะคะไม่ใช่แสงแดดไม่ใช่เอาไปแสงแดดสาดส่องก็ไม่เอาเอาใต้ชายคานี่แหละแดดส่องไม่ถึงแต่ได้รับแสงสว่าง เขาจะค่อยๆโตขึ้นมาค่อยๆโตขึ้นมา พอเขาโตพอสมควรประมาณนี้ เนี่ยอันนี้สมมติว่าอยู่ในถาดทำไมป้ากิ๊กมาอยู่ในนี้ที่จริงป้ากิ๊กเพาะในนี้มันคว่ำแล้วก็เคยบอกในคลิปไปแล้วแมวทำคว่ำค่ะแตกออกมาเต็มกระบะเลย คว่ำป้ากิ๊กก็เลยตักออกมาได้แค่นี้มันอยู่ในดินหมดแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยกำลังออกมาต้นเล็กๆแค่นี้เนี่ยเนี่ยแค่นี้ แล้วแมวไปทำคว่ำป้ากิ๊กก็เลยตักออกมาอันนี้เป็นดินที่ตักออกมาใส่แล้วเขางอกขึ้นมาเองนะคะเนี่ยดินดิน ดินในนั้นแหละเอามาใส่ใส่ไว้ส่วนที่ตักได้ก็แค่เนี้ยเนี่ย ไอแมวจอมจุ้นค่ะ พอมาเลี้ยง นะตักออกมาเลี้ยงในในถาดหลุมอย่างเงี้ย ขนาดนี้ยังไม่ต้องย้ายไม่ต้องรีบก็ได้ให้เขาแข็งแรงดีๆก่อนให้มีใบจริงสักสามสี่ใบ ค่อยตักมาเลี้ยงในนี้อ่าทีนี้มาดูขั้นตอนอีกมันหลายขั้นตอนจริงๆนะ ตักมาเลี้ยงในนี้นะคะ หลุมไหนมีสองต้นสามต้นก็ไม่ต้องไปแยกเขานะเอามาเป็นหลุมนั่นแหละ เอาหางช้อนตักออกมาเป็นหลุม เมื่อกี้เอาช้อนมาหรือเปล่าเพราะวันนี้เนี่ยเอาหางช้อนอย่างเงี้ย ตักออกมานะคะเป็นหลุมแล้วก็เอามาปลูกในนี้ เลี้ยงจนเขาโตอย่างเงี้ย แสงแดดจำเป็นไหม นิดหน่อยได้นะคะแต่ไม่มาก ไว้ใต้ชายคาอย่างเงี้ยแสงแดดสาดส่องมาได้ นะอาจจะช่วงบ่ายๆหน่อยนึง เลี้ยงจนขนาดนี้สามารถที่จะเอาลงกระบะใหญ่ได้แล้ว นะแต่อย่าเอาอย่างนี้ไปลงกระถางใหญ่เลยไม่ได้นะไม่โตนะบอกไว้ก่อนถ้าไม่เชื่อก็ก็ลองไปเลี้ยงดูโตแต่โตช้ามากๆคือสุดๆนะคะ เราก็ เอามาเลี้ยงใส่กระถางใหญ่อย่างนี้อันนี้ป้ากิ๊กเอามาใส่สองถุงเลยนะ สองถุงอย่างนี้ ถอดแล้วก็เอามาใส่ใส่ดินสักครึ่งกระถางแล้วเราก็ถอดอันนี้มาตั้งไว้พอตั้งเสร็จแล้วก็เอาดินค่อยๆกลบกลบกลบขึ้นมาให้เข้าถึงตรงคอนี้พอดีเนี่ย วิธีดูแลนะคะ หน้านี้อากาศชื้นอย่าไปใส่ปุ๋ยคอก ให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก นะจะได้ไม่เป็นเชื้อราจะได้ไม่เน่า ถ้าใส่ปุ๋ยคอก ขี้วัวอะไรประเภทเนี้ย ส่วนมากจะเน่าค่ะ เน่าตั้งแต่โคนขึ้นมาเลยนะ แล้วใบก็จะเหี่ยว พอตรงเนี้ยเริ่มโคนเน่าใบก็จะเหี่ยว แล้วก็ตายค่ะ ก็จะไม่รอด แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็อยู่ได้สบายๆรดด้วย อี เอ็ม มั่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่งเนาะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะ ที่ไม่ให้เขาเน่า ก่อนที่จะเอาลงเนี่ย ให้เอาน้ำส้มควันไม้เนี่ย ดินนะคะ ดินข้างล่างเนี่ย น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำ เนี่ย ขวดเนี่ยใส่ไปสองช้อนเลยค่ะ ขวดลิตรครึ่งเนี่ยใส่ไปสองช้อนเลย แล้วก็เอารด รดดิน รดดินก่อนสักวันหนึ่งก็ได้ แล้วก็มาปลูก แล้วช่วงที่เราเลี้ยงนี่ก็ป้ากิ๊กก็รดนะ น้ำส้มควันไม้เนี่ย รดป้องกันเชื้อราได้ค่ะ แต่อย่าให้เป็นราแล้วเอามาแก้ไขไม่ได้นะคะ ประมาณสองช้อน เอาเดี๋ยวตวงให้ดู คุณลุงมองเห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เนาะ สองช้อนนี้เอาน้ำใส่เต็มเลยนะ อันนี้ป้ากิ๊กเติมน้ำมาไม่เต็ม เนี่ยเอามารดดินเขาเนี่ย สามวันครั้ง สี่วันครั้ง เป็นระยะ ช่วยได้ค่ะ ไม่ให้เน่า ทีนี้วิธีเลี้ยงดูให้เขาโต เราจะต้องมาเอาตรงนี้ออก อันนี้ยังไม่เอาออก ที่ไม่ออกก็คืออยากเอามาทำคลิปนั่นแหละ ใบล่างนะคะ ใบล่างอันไหนเน่าเราก็ออก แต่อันนี้มันเป็นต้นเล็ก มันไม่ใช่ใบล่าง เป็นต้นเล็กๆเขาเนี่ยต้นหนึ่ง ใบอยู่นอกๆนี่เอาออกได้นะคะ ถ้าต้นเล็กเอาก็พยุง เอาดินโกยขึ้นมา ให้เขาอยู่ในลักษณะนี้ แล้วถ้าใบไหนห้อย หรือว่าจะออกเหลืองๆ เราก็คอยเอาออก ถ้าเราดูแลตลอดนะ จะทำให้เขาโตเร็ว แล้วก็ไม่เน่า ปุ๋ยอย่าลืมนะ ใช้ปุ๋ย อินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยหมัก
ฮิวมัสได้ไหม
ฮิวมัสก็ได้ แต่ว่าฮิวมัส มีข้อเสียก็คือเวลาใส่ฮิวมัสนะคะ
ดินจะแน่น
ดินจะแน่น เราจะต้องเอาใส่แล้วพรวนอย่างนี้ ให้เข้าไปกับดินเลยนะ ฮิวมัส ถ้าเราไม่พรวนนะ เวลารดน้ำมันจะเคลือบอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ เคลือบเหมือนแผ่นฟิล์ม แล้วทำให้หน้าดินแข็ง เพราะฉะนั้นใส่ฮิวมัสต้องพรวนเข้าไปเลย พรวนให้เข้ากับดินอย่างเงี้ยก็ดี
รั้วรอบๆ
ฮิวมัสก็ดีค่ะ แต่ต้องพรวนบอกไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ก็ดูกระถางนี้ไปแล้ว อันนี้เป็นไม่ใช่ขึ้นฉ่ายธรรมดานะคะ ที่ให้ดูทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเซเลอรี่ค่ะ
ใช่ยักษ์
ขึ้นฉ่ายยักษ์ สวยไหม เนี่ยเห็นไหมต้นกำลังจะแตกใบ เพราะว่าใบนอกนี่เราจะเอาออกเนาะเราจะไม่ให้เข้าห้อยให้เหลือง คือไปแย่งอาหารเนาะ ใบที่ยังไม่เน่าไม่เสียแต่เหลืองนิดๆเขาก็แย่งอาหารจากต้นแม่เขาได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราจะต้องเลี้ยงไว้เอาออกได้ให้ออกไป ให้เหลือแต่ต้นสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่เรื่อยค่ะเขาจะคือเขาจะ กระตุ้นให้การแตกยอดเร็วขึ้นถ้าเราเอาใบนอกออก เนาะ อีกหนึ่งกระถาง อันนี้จะลอกให้ดูเลยอันเนี้ย อ่ะดู อันนี้ยังไม่ได้ลอกนี่จะลอกให้ดูนะคะ เนี่ยใบอย่างเงี้ยห้อยๆอยู่อย่างเงี้ยอ้าๆอยู่อย่างเงี้ย เอาออกเลย ไม่ต้องเสียดายแล้วก็ออกก็เอาไปทำกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นเซเลอรี่ขึ้นฉ่ายยักษ์ รุ่นนี้ยักษ์หมดค่ะธรรมดายังไม่ได้ปลูก ใบแก่ๆอย่างเงี้ยแก่จังไง สังเกตก็คือเขาจะเขียวเข้ม ก้านก็จะเขียวใบก็จะเขียวสีเขียวเข้มนี่คือเขาแก่ค่ะแก่จัด ห้อยข้างล่างนี่ก็เอาออกไปเลยทำให้ เนี่ย จะเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกยอดเร็วขึ้นพอแตกยอดเร็วก็โตเร็ว ต้นก็จะใหญ่ขึ้น ดูแลอย่างเงี้ยแล้วก็หมั่นเช็คดินตลอด อย่าลืม เช็คดินอย่าให้แน่นอย่าให้แข็ง บางทีนะ ถ้าดินข้างหน้าแข็งไม่ว่าผักอะไรสังเกตเวลาแดดจัดเขาจะเหี่ยวค่ะเหี่ยวเพราะอะไรน้ำเขาซึมไม่ลง ลงไม่ถึงข้างล่าง พอดินแข็งน้ำจะลงข้างกระถางแล้วก็ลงข้างล่างเลยค่ะเวลารดน้ำ
น้ำลงไม่ถึงราก
ลงไม่ถึงรากข้างล่างเขา สังเกตได้เลยนะทุกชนิดค่ะแตงกวาก็เหมือนกันถ้ากลางวันเหี่ยวนะไปดูเถอะดินตรงนั้นแข็งกระปกเลย เราจะต้องทำยังไงให้มันนิ่มรดด้วย อี เอ็ม ก็ก็ได้นะคะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็ได้แล้วใหม่ๆแล้วก็ช่วยจิ้มเขาก่อนเนาะ จิ้มเขาให้น้ำลงไปแล้วเอาน้ำใส่อัดเข้าไปให้เต็มเลย ให้ดินนุ่มเขาก็จะฟื้นขึ้นมาได้จากการเหี่ยวเมื่อวานป้ากิ๊กก็มีกระถางหนึ่งแตงกวาอยู่ๆก็เอ๊ะเป็นอะไรเหี่ยวไปดูดินแข็งค่ะ จัดการไปแล้วอัดน้ำเข้าไปแล้วก็จิ้มจิ้มพรวนวันนี้สดชื่นละ เนี่ยเป็นไง เลี้ยงขึ้นฉ่ายยักษ์อันนี้ต้นนี้เอามาต้นหนึ่งเอาจากถุงเล็กมาต้นหนึ่งที่จริงก็มีอยู่กลุ่มเดียวแค่นี้แหละ แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะกลุ่มเดียวอันนี้ก็ที่จริงไม่น่าจะเอามาใส่แล้วทำให้ location ไม่สวยเลย <laughs> มามาเป็นส่วนเกินอยู่ต้นหนึ่ง
ไปย้ายออกไปซะ
อืมเนาะเอาออกไปนะเนี่ยเดี๋ยวเอาออกไปใส่เอาออกไปใส่กระถางเล็กดีกว่าเพราะว่ามันทำให้กอเนี่ยไม่สวย เนี่ยเดี๋ยวจะเอาออกไปละ เนี่ยอันนี้สวยละเขาจะได้แตกแผ่กิ่งก้านสาขาออกมา ถ้าเป็นหน้าหนาวก้านจะใหญ่มาก นะขึ้นฉ่ายยักษ์ เอาไปปั่นนะคะเป็นเครื่องดื่ม นะไปปั่นสุดยอดเลยทำน้ำผัก น้ำผักมีคลอโรฟิลเยอะๆอย่างเงี้ยลดความดันได้ ขึ้นฉ่ายเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ ใครอยากจะปลูกนะไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เพาะอย่างที่ป้ากิ๊กบอกนะ นะ อันนี้ก็เตรียมเอาออกละเพราะว่าสักพักก่อน น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งป้ากิ๊กจะมาจิ้มใส่ถุงอย่างนี้ละใส่ถุงอย่างนี้ละ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือขึ้นฉ่ายยักษ์หมดค่ะ ที่จริง ว่าจะทำคลิปขึ้นฉ่ายอย่างเดียวแต่อยากให้ เอฟ ซี ไปดูวันนี้จะเก็บอันนี้พ่อลุกมาหน่อยปะ จะเก็บผักแล้วเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นผักป้ากิ๊ก ถั่ว ถั่วม่วง เชิญระวังข้ามมาตรงนี้ มาดูถ้าใครปลูกแตงกวานะคะขี้เกียจ ระวังแมลงวันทองให้เย็บถุงใส่อย่างนี้นะสุดยอดเลยค่ะยอดเยี่ยมเลยอันนี้ป้ากิ๊กหุ้มไม่ทันมันต่อยซะก่อนแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาสวมลูกเดียวแค่นี้แหละที่หุ้มไม่ทันเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันโดนต่อยยังไง <laughs> เห็นไหมน่าเกลียดไหม นี่คือแผลที่เกิดจากแมลงวันทองต่อย เนี่ย น้ำมีไหม ยังไม่เอาก็ได้น้ำมาส่ง เอาทีนี้ดูอันอื่นไม่เป็นไรบอกน้องเขาไม่เอาน้ำมีอยู่สองลัง น้ำมาส่งอ่ะทีนี้มาดูเนี่ยที่ป้ากิ๊กสวมไม่หมดเนี่ย ติดหมดแล้วนะคะ เนี่ยดูสิ เนี่ย สวยไหม เราก็จะวันนี้วันนี้ไม่เอาก็ได้ลูกพอดีป้าทำคลิปอยู่ อ่าเนี่ย เห็นไหม เนี่ยติดหมดเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยน่ารักจัง แล้วก็แมลงวันทองไม่ต่อยนี่จะทำให้เราได้แตงกวาลูกสวยๆกินทั้งนั้นเลยค่ะจับดูเยอะเลยนะคะติดเยอะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็สวมหมดละ วิธีสวมนะคะวิธีสวมถุงนะ ใส่เข้าไปอย่างนี้อย่ามามัดตรงขั้วเขานะเดี๋ยวหลุด วิธีสวมแล้วก็มัดให้มัดข้างบนค่ะ ให้คล้องมาที่ลำ ลำต้นของเขา แล้วก็มามัดที่ถุง ปากถุงจะทำให้ ไอ้ขั้วของแตงกวาไม่หักเพราะว่าแตงกวานี่เขาลูกเล็กเนาะ มัดรอบเดียวเอาแค่พออยู่ แค่นี้ก็โอเคละ เนี่ยมันก็จะไม่หักค่ะ เราจะพามาดู แตงกวาป้ากิ๊กแค่ แค่กี่ถุง อ่าสี่กระถาง สี่กระถาง
เจ็ดแปดถุง
อืม น่าจะ
ไม่ได้ห่อหมดหรอก
อ๋อสามกระถางไม่ใช่สี่แค่สามหกต้นค่ะ ก็มีกินเหลือเฟือละกำลังติดเยอะเลย อ่ะทีนี้มาดูถั่วใครอยากจะปลูกถั่วป้ากิ๊กจะแนะนะไม่ว่าจะเป็นแตงกวาเป็นถั่วนะข้างล่างนี้ให้เด็ดใบออกให้หมดเลย พยายามเด็ดนะคะเพราะว่า ให้โล่งๆไม่ให้เป็นที่ซุกซ่อนของพวกหอยพวก ศัตรูพืชต่างๆแล้วก็ใบเนี่ยลดการที่ว่าเอาอาหารมาเลี้ยงใบเนาะให้เขาไปเลี้ยงข้างบนก็กำลังมีดอกมีผลเยอะเอาออกได้ออกให้หมดเลยข้างล่างนะคะ พยายามดึงออกเมื่อกี้ก็ดึงออกจนโล่งแล้วเนี่ยเนี่ยพยายามดึงออก เนี่ยดูสิ ขนาดนี้กินได้แล้วนะคะ แล้วตรงเนี้ยอย่าไปเอาออกนะเดี๋ยวเขาจะเป็นดอกอีกค่ะให้เราหมุนตรงเนี้ย เนี่ย หมุนเอาฝักออกนี้ให้ระวัง เนี่ย อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะถั่วพุ่มแต่ว่ามันก็มีโอกาสเลื้อยมาบ้างนิดหน่อย เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยถั่วพุ่ม ไหนๆทำคลิปแล้วก็ให้ดูเลยถ้าเก็บไปแล้วไม่เห็นปลูกผักอะไรไม่เห็นได้กินเลย กินค่ะบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะที่อยากลงมาเก็บก็เก็บไปเลย สวยไหม ถั่วพุ่มพันธุ์นี้สวยค่ะ
เดี๋ยว
ดกดี
นานแล้ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ จะให้ดูหอยจะให้ดูหอยกินถั่วค่ะ นี่ค่ะหอยเยอะมากกลางคืนป้ากิ๊กลงมาเก็บทุกคืนเลยเดี๋ยวนี้ดูมันกัดมันอยู่ข้างในนู่นเนี่ย หอยตัวใหญ่ๆเข้ามากลางคืนกลางวันนี่เราไม่เห็นเขาหรอกไม่รู้ไปอยู่ไหน โอเคค่ะคลิปนี้ก็ เอาพามาดูมาเก็บคือปลูกผักแล้วก็อยากให้เห็นทุกอย่างนั่นแหละ ใครอยากกินปลูกมีพื้นที่นิดเดียวไม่ได้เยอะนะ เนี่ยแค่ตั้งตั้งตั้งมาเนี่ย นะแล้วก็พื้นบ้านหน้าบ้านแค่นี้เองไม่มีดินค่ะไม่มีดินก็ปลูกผักกินได้ถ้าเราอยากจะปลูกเนาะใจรักแค่นี้เองค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมมาตลอดคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ